สวัสดีครับ ผมกลับมาใช้ UniFi แล้วครับ เมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมาถ้าท่านติดตามช่องผมอยู่ท่านก็จะเห็นว่าผมบ่น UniFi ไปแล้วก็ถอดออกไปทั้งระบบเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นอะปัญหามันเยอะมากนะทั้งเน็ตวิ่งไม่เต็ม packet loss ใช้กับอุปกรณ์ Blackmagic ไม่ได้พัดลมดังนู่นนี่อะไรแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นนะครับแต่ตอนที่ถอดครั้งนั้นอะผมยังให้โอกาสน้องอยู่ก็คือ เก็บไว้ในกล่องไม่ขายรอวันที่มันจะกลับมาใช้ได้ดีอะไรแบบนี้นะครับทีนี้ในช่วงปี 2023 มาปี 2024 เนี่ย พี่แกออกของใหม่แบบไม่พักเลยนะครับทั้งฝั่งซอฟต์แวร์แล้วก็ฝั่งฮาร์ดแวร์คือแบบว่า เฮ้ย มันน่าลองมากๆแล้ว ผมก็เลยแกะอุปกรณ์ที่ผมแพ็คไว้ตอนนั้นอะกลับมาอัปเดตมาลองใช้ดูอีกทีทีนี้ครับ มันดีครับ แล้วมันดีกว่าเดิมมากๆเลยนะ ผมก็เลยลองใช้ในบ้านมาสักพักหนึ่งแล้วโอเค มันผ่านแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาก่อนไอ้พวกเน็ตวิ่งไม่เต็มพวกแบบเนี้ยมันแก้หมดแล้ว ดังนั้น ก็เลยเอาออกไปรับงานครับ ทุกวันนี้เซต UniFi ที่ผมใช้เนี่ยไม่ได้ใช้ในบ้านแล้วนะครับ ก็คือเอาไว้ใช้ออกงานรับงานตามพวกงานอีเวนต์งานเกมงานอะไรที่ต้องการใช้ระบบ network นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทั้งภาพและเสียงมันก็วิ่งผ่านระบบ network ผ่านสายแลนกันหมดแล้วนะผมก็เลยเอาชุดเนี้ยไว้รับงานของผมนะครับซึ่ง พอมันเป็น UniFi อ่ะมันก็มีตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่ แล้วมีอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วรวมเป็น ecosystem เดียวกันได้นะ เดี๋ยวพามาดูกันว่าผมจัดเซตอะไรยังไง แต่ก่อนอื่นต้องบอกคอนเซปต์ของ UniFi กันก่อน มันจะต่างจากเราเตอร์บ้านนิดนึง ก็คือเราเตอร์บ้านเนี่ย ถ้าเราซื้อมาตัวหนึ่งมันก็จะมีหน้าเว็บให้เรา control ได้ถูกไหม แล้วเราก็เข้าไป config อะไรในนั้น แล้วถ้าเราซื้อตัวที่ 2 มาเราก็ต้อง control แยกกันอ่ะตัว 1 ตัว 2 อะไรก็ว่าไปยกเว้นรุ่นใหม่ๆที่มันมีระบบ mesh ระบบอะไรเข้ามานะ แต่ UniFi เขาจะใช้ระบบที่เรียกว่าเป็น controller กลางนะหมายความว่า สมองสั่งการทั้งหมดเนี่ยเวลาจะตั้งค่าอะไรอ่ะมันจะอยู่ในอุปกรณ์อุปกรณ์เดียวนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นั้นนะเขาจะเรียกว่า Cloud Gateway หรือว่า Cloud Key นั่นเองนะครับก่อนนี้เนี่ยผมใช้ Cloud Gateway นะก็ เวลาเข้ามันจะเข้าที่ตัวนี้ตัวเดียว แล้วอุปกรณ์ทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นสวิตช์กี่สิบตัว Access Point กี่สิบตัว มันก็จะมาเกาะกับเจ้าตัว Cloud Gateway ตัวนี้มา adopt กันแล้วก็คุยกัน ดังนั้นเวลา control อะไรเราจะ control ผ่านหน้าเดียว และ control ได้ทุกอุปกรณ์เลยนะครับ คือมันเหมาะกับระบบใหญ่ๆ มากกว่านะ แต่คุณต้องเข้าใจคอนเซปต์นี้นิดนึงว่า อ้าวทำไมผมซื้อมา Access Point มาตัวเดียวแล้วทำไมมัน control ไม่ได้อะไรแบบนี้ ทีนี้มาดูดีกว่าว่าผมแบ่งเซตอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่งานเล็กที่สุดของผมก่อนเลยนะครับ งานที่แบบว่า อยากจะใช้ Wi-Fi เสียบ LAN port เดียว control mixer อะไรแบบนี้ ผมก็จะเอาตัวนี้ไปครับ ตัวนี้คือ UniFi Express นะเป็นน้องเล็กสุดของตอนนี้ก็ว่าได้นะที่แบบว่าเป็นก้อน UniFi คำว่าก้อน UniFi ของผมเนี่ยหมายความว่าคือเอาไปอันเดียวแล้วใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นทั้ง Access Point มันเป็นทั้ง Router แล้วมันก็เป็นทั้ง Controller ในตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็เอาไปแค่นี้จบเลยนะครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่มันมี LAN port เดียวนะครับงานไหนที่แบบว่ามันใหญ่ขึ้นมาต้องการพอร์ต LAN ที่มากขึ้นเนี่ย ผมก็จะเอาสวิตช์ติดไปด้วยนะครับ ซึ่งสวิตช์ที่ผมไปใช้จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรียกว่าออกงานบ่อยสุดนะครับ มันคือ USW Lite 8 PoE นะครับก็คือเป็นสวิตช์ PoE 8 พอร์ต ที่ 4 พอร์ตแรกปล่อยไฟ PoE ได้นะครับ แต่ 4 พอร์ตหลังเนี่ยเป็น LAN 1 กิกะบิตทั่วไปนะครับ ก็ใช้คู่กับเจ้าตัว Express นะครับ ต่อ LAN เข้าไปแล้วก็ adopt หากันนะ เวลาเราเข้า config เราก็เข้าผ่านเจ้าตัว Express ตัวเดียวได้เลยนะ Wi-Fi ก็ใช้ในตัว Express ได้เลย เพราะว่า Wi-Fi มันแรงและมันดีอยู่แล้วนะครับ คือเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับพวกจานพวกนี้ได้เลยนะฮะ ต่อมาถ้าบอกว่า LAN 7 พอร์ตมันยังไม่พอ ผมก็จะเอา rack บนนี้ไปนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยพร้อมสำหรับออกงานทุกอย่างมันแบบใส่ rack พร้อมยกพร้อมย้ายอะไรแบบนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้ก็คือเป็น USW 24 PoE นะครับก็คือเป็นสวิตช์ PoE 24 พอร์ตนั่นเองนะฮะจะเห็นว่าสวิตช์ผมเนี่ยเวลาผมซื้อผมจะซื้อสวิตช์ที่มี PoE นะเพราะแบบว่าอยากจะครั้งเดียวจบอ่ะอยากจะบอกว่าเออถ้างานนี้ PoE ก็ใช้ได้ไม่ต้องใช้ PoE ก็ไม่ต้องเสียบ PoE ไม่ต้องให้มันเปิด PoE อะไรแบบนี้นะครับแต่ยิงเปิด PoE ไว้แล้วเสียบคอมไปมันก็ไม่ได้พังนะ เพราะว่า PoE ตัวนี้มันเป็น PoE แบบ Active ที่ตามมาตรฐานแล้วนะครับเสียบคอมไปก็ใช้ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะผมก็เอาสวิตช์ตัวนี้ไปคู่กับ Express นะครับแล้วก็ใช้ Wi-Fi ใน Express เหมือนเดิมนะฮะอันนี้คือชุดเล็กถึงชุดกลางผมแล้วนะครับต่อมามาชุดใหญ่ที่ผมใช้กันบ้างก็คือ rack ด้านล่างนี้นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น UDM นะครับตัวนี้ก็คือเป็นถ้าพูดภาษาคนทั่วไปก็คือเราเตอร์นะครับตัวมันเนี่ยเป็นเราเตอร์นะครับแล้วก็เป็น controller ในตัวด้วยนะฮะสวิตช์ที่ผมใส่ไว้ใน rack นะครับเรียกได้ว่าอยู่คู่กันเลยก็คือเป็น USW 24 PoE Pro Max นะครับมันเรียงรุ่นคล้ายๆ iPhone เลยนะครับก็คือเป็นสวิตช์ตัวธรรมดา แล้วก็ตัว Pro ซึ่งไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี Pro Max ตัวนี้ Pro Max นะครับข้อดีของมันคือมันมี LED RGB ในพอร์ต LAN นะฮะคือแบบยุคนี้เราต้องมีสวิตช์ RGB กันแล้วเหรอตอนมันออกใหม่ๆ ก็เป็นมีมอยู่พักหนึ่งที่คนเอามาเล่นเกมงูก็คือไอ้สวิตช์รุ่นนี้นั่นแหละนะฮะถามว่ามันมีประโยชน์อะไรนะมันมีประโยชน์ครับมันมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด ตอนแรกผมก็คิดว่าเออมันน่าจะแบบพอร์ตแลนปกติที่มันสวยงามขึ้น แต่มันมีประโยชน์อะยังไงอย่างแรกนะครับ คุณสามารถดูได้ว่าพอร์ตนี้มันติดหรือไม่ติดโอเค อันนี้สวิตช์ทั่วไปมันก็ดูได้ถูกไหมพอเสียบปุ๊บไฟมันก็ขึ้นนั่นคือติดอ่ะอย่างที่ 2 คือดูความเร็วได้ ดูความเร็วได้เนี่ยโอเคสวิตช์ทั่วไปมันก็ดูได้เป็นไฟสีส้มหรือไฟสีเขียว แต่ตัวเนี้ยมันดีกว่าเดิมอีกนิดนึงก็คือมันสามารถบอก speed เป็นสีได้เลย อย่างเช่น 10 กิกะบิตสีขาว 2.5 กิกะบิตสีน้ำเงิน 1 กิกะบิตสีเขียว 100 เมกสีเหลืองอะไรแบบนี้มันก็คือแบบว่าดูสีแล้วรู้ทันทีว่าพอร์ตนี้ความเร็วเท่าไหร่เราไม่ต้องไปแบบว่าเออดูอะไรแบบต้องถอดรหัสไฟอะไรมันมากขนาดนั้นนะครับมันก็ขึ้นเป็นสีในหัวแลนเลยอะไรแบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยสวิตช์ทั่วไปหลายๆตัวมันก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งเนี้ยผมเชื่อว่ามันจะมีในสวิตช์ละแบบแพงๆอ่ะหลักแสน แต่ตัวเนี้ยมันมีมาให้ก็คือการบอก network บนพอร์ตแลนครับบอก VLAN ว่าไอ้พอร์ตเนี้ยพอร์ต1พอร์ต3พอร์ตอะไรเนี่ยมันอยู่ VLAN ไหนนะเพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาไปออกหน้างานเนี่ยเราจะแบ่ง network กันอย่างเช่น Network นี้จะเป็นของเสียงเป็น Dante ไปเลย network นี้จะเป็นของภาพเป็น NDI ไปเลย อีก network หนึ่งเป็น control อีก network หนึ่งเอาเป็น Wi-Fi เอาไว้เล่นเน็ตอะไรแบบนี้ การที่เราจะดู network ในสมัยก่อนเราก็ต้องเข้าไปดูในซอฟต์แวร์ว่าเออพอร์ตหนึ่งเนี่ยคือ Dante นะ พอร์ต2คือ NDI นะ แต่ทีนี้ใน Pro Max เนี่ยมันเสียบไปไฟขึ้นสีแดงโอเค อันนี้ Dante ไฟขึ้นสีน้ำเงินโอเค อันนี้ NDI อะไรแบบเนี้ยมันง่ายกว่าแล้วเรารู้ได้ว่าเออเราเสียบถูกรูแล้วอะไรแบบนี้บางทีคือผมไม่ได้เดินสายเองทั้งหมด ผมก็ให้น้องๆช่วยเดิน น้องก็เห็นว่าโอเค อันนี้ไปเสียบมิกเซอร์ใช่ไหมเสียบเข้ามาเป็น Dante โอเค ถูกแล้วอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อดีในอนาคตก็น่าจะอัปเกรดเป็นพวก Pro Max แบบนี้แหละที่มันมีตัวที่เรียกว่า Ether Lighting อันนี้คือมันเป็นชื่อทางการของมัน Ether Lighting นะครับก็คือตัวไอไฟ RGB ในพอร์ตมันนั่นแหละนะครับแต่ตัวก่อนๆตัวเล็ก ๆ อะไรก็เก็บไว้นะเพราะว่ามันสามารถมารวมได้ไง คืออันนี้เป็น rack หลักของผมถูกไหมแต่ไอสวิตช์น้อยๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นตัว Flex Mini ตัว 8 PoE อะไรแบบเนี้ยเราสามารถมา adopt เข้าเครือข่ายเดียวกันเข้า controller เดียวกัน แล้วก็ control ผ่านที่เดียวกันได้เลยนะครับนี่คืออีกหนึ่งข้อดีของ UniFi เหมือนคลิปนี้กลายมาเป็นขายของเนาะแต่ทั้งหมดที่ซื้อเองนะครับ สปอนเข้าได้ขอบคุณครับอ่ะแล้วก็ในลิ้นชักนี้ผมก็จะมีเนี่ยแหละเจ้าตัว Flex Mini อยู่หลายตัวมากนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสวิตช์ที่ผมชอบนะครับก็คือ Flex USW Flex Mini นะครับหมายความว่าสวิตช์ตัวนี้มันรับ PoE ได้ที่พอร์ตหนึ่งแล้วก็สามารถกระจายออกไปได้อีก 4 พอร์ตนะครับเอาไปไว้ใต้โต๊ะเอาไปไว้แบบว่าโต๊ะ caster ที่เขาใช้คอม2เครื่องใช้แบบนี้เสียบ แล้วก็กระจายเน็ตกระจายแลนได้เลยนะฮะแล้วก็ที่ผมชอบใช้ PoE อีกหนึ่งอย่างก็คือ เวลาใช้ UPS มันใช้ UPS ตัวใหญ่ตัวเดียวแล้วมันจบนะครับ คือปกติอะถ้าเราไปจะเสียบปลั๊กตามจุดต่างๆ ถูกไหมเราก็ต้อง UPS น้อยๆ ไปทิ้งไว้ด้วย แต่ทีนี้ถ้าบอกว่าผมใช้ PoE หมายความว่าอุปกรณ์ทั้งหมดไอ้พวกเล็ก ๆ แบบเนี้ยมันจะรับไฟจากสวิตช์ใหญ่ของผมตัวเดียว ดังนั้นถ้าผมสำรองไฟให้สวิตช์ใหญ่ตัวนี้ไม่ดับ อุปกรณ์เล็กๆทั้งหมดของผมมันก็จะไม่ดับไปด้วย ดังนั้นผมก็สามารถหิ้ว UPS ตัวใหญ่ตัวเดียวไปสำรอง rack นี้ แล้วก็สำรองทั้งระบบได้เลยนั่นเองนะครับ นี่ก็คือข้อดีของ PoE นะกลายเป็นคลิปให้ความรู้แล้วอ่ะตอนนี้โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ UniFi ถ้าใครบอกว่าอยากจะกลับมาผมมองว่าตอนนี้มันกลับมาได้แล้วมันกลับมาดีปกติแล้ว product ใหม่ก็มีมาเยอะมากนะ พวกแบบว่า UCG ที่เป็นแบบว่า gateway ตัวใหม่ๆ ก็อยากใช้อยากลองเดี๋ยวผมเชื่อว่าปีนี้น่าจะมีซื้อเพิ่มอีก พวก Access Control ไอประตูอะประตูคีย์การ์ดมันก็มีแล้วเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิด UniFi Protect มันก็มีอะไรแบบนี้ โอเคสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ ใครอยากซื้ออะไรก็กดใน YouTube Shopping ได้เลย ไปแล้ว